แจ้งเตือนทุกคนครับ ตอนนี้มีมิจฉาชีพขโมยวิดีโอของเอิร์ธสดชื่นไปหลอกลวงขายต้นพันธุ์ไม้นะครับ วิธีการของมิจฉาชีพคือการนำวิดีโอของเอิร์ธสดชื่น เอาไปลงที่เพจอื่นนะครับ ไปหลอกลวงขายต้นพันธุ์หมายความว่าเขาเอาวิดีโอของจริงเนี่ยไปลงที่เพจอื่น แล้วก็ไปโปรโมทว่าขายต้นพันธุ์ ถ้าคุณเห็นวิดีโอของเอิร์ธสดชื่นโปรโมทว่าขายต้นพันธุ์นะครับ นั่นคือมิจฉาชีพครับ มิจฉาชีพเขาก็จะเอาวิดีโอของจริงของเอิร์ธสดชื่นที่ไปถ่ายเพื่อให้ความรู้กับทุกคนเนี่ยนะครับ เอาไปขโมยไป แล้วก็ไปโพสต์ใหม่ แล้วก็ไปหลอกขายต้นพันธุ์ คุณอย่าซื้อนะครับ อย่าซื้อนะครับ นั่นคือมิจฉาชีพนะครับ เอิร์ธสดชื่นไม่มีการค้าขายสิ่งใดทั้งสิ้นนะครับ ผมจะย้ำเตือนนะครับที่ผมเขียนบอกทุกคนเอาไว้ในทุกคลิปเตือนเอาไว้ในทุกคลิปนะครับว่าช่องจริงของเอิร์ธสดชื่นไม่มีการชวนแอดไลน์ใด ๆ ทั้งสิ้น ไม่มีการให้แอดเพื่อนใด ๆ ทั้งสิ้น ไม่มีการส่งข้อความส่วนตัว ไม่เปิดรับบริจาคใด ๆ ทั้งสิ้น ไม่เคยเปิดรับบริจาคใด ๆ ทั้งสิ้น เอิร์ธสดชื่นนะครับ ไม่มีการให้โอนเงินใด ๆ ทั้งสิ้นครับ เอิร์ธสดชื่นไม่มีการทักไปแจกรางวัลใด ๆ ทั้งสิ้น ไม่มีการส่ง SMS ให้ไปรับรางวัลใด ๆ ทั้งสิ้น ไม่มีการเชิญชวนร่วมบุญใด ๆ ทั้งสิ้น ไม่มีการออกไปตั้งบูธรับบริจาคใด ๆ ทั้งสิ้น ไม่มีการขายของใด ๆ ทั้งสิ้น ไม่มีการขายกล่องสุ่มใด ๆ ทั้งสิ้น หากเจอนั่นคือมิจฉาชีพนะครับ ฝากเตือนทุกคนด้วยความเป็นห่วงครับ